คนนี้คือนางฟ้าคนนี้คือจอมยุทธนะฮะ แต่งตัวแบบนี้ทุกคนคงจะแยกออกด้วยโอ้สวัสดีค่ะ น้องเพชรสวัสดีครับหรือยังครับผม สวัสดีครับ โอ้ เห็นแบบนี้แล้วไม่ต้องงงเลยฮะด้วยอุปนิสัยครับ วันนี้คอสตูมจัดชุดมานะครับทั้งหล่อ <laughs> เอออยู่ดีๆข่อยก็มีลูกซ้ายแหม่พี่น้อง วันนี้เรามาฮิวใจนะครับมาฮิวใจแล้วก็มา support แม่แอนนะ ดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เลยขอบคุณทุกคนที่มา support กันนะครับหลายคนแบบเดินทางมาไกลมาก นะฮะ ขอเสียงหน้าเวทีอีกสักครั้งได้ไหมครับ เมื่อกี้ร้องเพลงนิดหน่อย จริงๆแล้ว